ยังมีประเด็นเอิญนะคะอีกเรื่องนึงก็แล้วกันนะคะประเด็นที่ จะได้บูรณาการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะเรื่องของการดูแลฟื้นฟูผู้ที่ จะติดยาแล้วก็จะบำบัดฟื้นฟูนะคะหรือแม้แต่ว่าการติดตามช่วยเหลือคนที่ติดยาอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นนโยบายที่เราก็ ได้ยินอยู่เสมอเหมือนกันนะคะว่ารัฐก็เอาทุกเรื่องเอาทุกด้านอยากจะแก้ไขปัญหาอยากจะให้อยู่กันดีๆมีความสุขอยากที่จะให้สิ่งซึ่งเป็นอบายมุขสิ่งซึ่งจะทำให้เกิดความ เเดือดร้อนเสียหายเนี่ยมันเม็ดไปจากพื้นที่ที่เราโยกันอยากจะให้โยกันดีๆมันนั่นนะคะเรื่องนี้รองนายกโสภณ ซารัมย์นะคะได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู รวมกับสิบหกหน่วยงานค่ะเพื่ออะไรเพื่อจะป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาภายใต้โครงการร่วมพลังรักศรัทธาแก้ปัญหายาเสพติด แบบบูรณาการ Quick Big Win นะคะขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อเสริมสร้างกลไกการทำงานที่ชัดเจนมีเป้าหมายรวมกันแล้วก็สามารถที่จะผลักดันให้เกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม นำไปสู่การลดจำนวนคนเสพคนป่วยคนติดยานะคะการเพิ่มคุณภาพของระบบการบำบัดรักษาการฟื้นฟูการสร้างสังคมที่ปลอดภัยปลอดยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ติดตามช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากลงนามในสัญญาโดยกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานของภาครัฐก็จะมีหนึ่ง Scan ตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศ อันที่สองค่ะคัดกรองอาการของผู้เสพและแยกประเภทสีของผู้เสพทั่วประเทศ สามนำคนเสพเข้ากระบวนการบำบัดรักษา และเสทุกอำเภอจะต้องมีข่ายบำบัดผู้ติดยาเสพติด รวมไปจนถึงควรจะมีการแยกผู้ป่วยจากการติดยาเสพติดออกจากผู้ป่วยโดยทั่วไป โดยจะเน้นให้ชุมชนเป็นฐานแล้วก็มีการดูแลติดตามกันอย่างต่อเนื่องให้เป็นต้นแบบของหมู่บ้านสีขาวที่ปลอดยาเสพติดและก็ใช้วิธีถอดผ้าป่าถอด <laughs> ยินดีใส่ตรงเว้นวรรคหน้านะคะถอดผ้าป่ายาเสพติดนะคะให้พี่น้องได้รวมกันแจ้งข้อมูล คือให้เป็นความลับนะเวลาพันนันพันนีนะคะเราก็แจ้งผู้ที่ดูแลเกี่ยวข้องอย่างเป็นความลับนะคะ